การันตีด้วยมาตรฐานโชว์รูมที่ดีที่สุดในประเทศ มิตซูเอเบิลแจ้งวัฒนะ สำหรับโชว์รูมฝ่ายขายของเรานะครับมิตซูเอเบิลแจ้งวัฒนะ เราได้รับรางวัลอันดับ 2 ของงาน Excellence Award ปี 2024 ครับ รางวัลนี้นะครับเป็นการการันตีในส่วนของจำนวนยอดขายนะครับ และในส่วนของคุณภาพในการบริการด้านการขายครับ รวมทั้งความถูกต้องและความโปร่งใสในการบริการลูกค้าครับทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในการขายของเราครับ
และศูนย์บริการมีความยินดีเป็นอย่างมากที่ได้รับรางวัล After Sale Operation Award อันดับ 5 Excellence Award ปี 2024 ค่ะ ศูนย์บริการ Able แจ้งวัฒนะของเราให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอย่างมาก โดยให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น แถมยังเปิดให้บริการทุกวันค่ะ เราใส่ใจในความถูกต้องเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในการเข้ารับบริการ
สำหรับศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง Mitsu Able แจ้งวัฒนะของเรา ก็ได้รับรางวัล Body and Paint Performance Award ลำดับ 3 ซึ่งรางวัลนี้เป็นการการันตีคุณภาพงานซ่อมสีและตัวถัง ที่เรามุ่งมั่นให้ลูกค้าได้รับชิ้นงานที่ดีที่สุด เหมือนได้รถใหม่กลับไปใช้งานจากการบริการของเรา ไม่ว่าจะเคสหนักแค่ไหนเราก็พร้อมจะรับจบค่ะ
เลือกโชว์รูมมาตรฐานที่ไว้ใจได้
สำหรับรถยนต์ Mitsubishi ของคุณ
มิตซูเอเบิลแจ้งวัฒนะครับ นัดหมายเพื่อใช้บริการได้ที่เบอร์ 02-821-0039 นะครับ